ใช่เราไหม จริงๆมันก็นานมากๆแล้วอะค่ะใช่
เพราะหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะหมายถึงเรานั่นแหละ
ที่บอกเป็นความรักที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อ่ะถ้า
โอ้อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆค่ะมันก็นานมากแล้วจริงๆแล้วก็ไม่แน่ใจว่าโดยบริบทเนาะเราก็อาจจะแบบโยงกันไปเองหรือก็ไม่แน่ใจจริงๆค่ะเรื่องนี้
แล้วถ้า
อ่ะ
อาเฟิร์นดูแล้วเหมือนผอมลงเยอะเลยอ่ะเกิด
เออ
ท้องโล่งเหรอคะ
อะไรขึ้น
จริงๆก็ทรงๆเดิมค่ะแต่ว่าช่วงนี้ออกกองอย่างหนักหน่วงสาหัสสากรรจ์มากๆค่ะ
แปลว่าเรามีงาน
ก็คือ
อุ้ย
ละคร
อ๋อ
อ๋อ
เว้นวรรคน่ากลัวมาก
มีงานละครมาช่วงนี้เออ
งานละครอยู่ไง
ตอนนี้ถ่ายซีรีส์ค่ะที่ค่อนข้าง มหากาพย์หน่อยนึงค่ะก็จะยาวนานมากๆแล้วก็ location ก็คนไม่ได้เห็นตึกเลยค่ะวันนี้เพิ่งได้เข้าห้างตื่นตาตื่นใจมากเลยจริงๆใช่ไหมคะ
เออเพราะปกติเราเห็นอะไร ไม่ปกติเราเห็นอะไร
ที่เวลาไปกอง
ในกอง
ไป
เงี้ย
ไปกอง
กอง
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่จะเป็น
ท้องทุ่งนาเหรอ
น้ำใจ
ดินสีแดงภูเขาต้นไม้หน้าตาผู้จัดการที่หงิกอย่างนี้
ดินสีแดง
<laughs> เพราะอากาศร้อน
ค่ะ
อากาศร้อนแน่นอน
ร้อนอยากเข้าห้างไอ้ผู้จัดการ
เอา ได้หงิกกว่าดาราหงิกกว่าดารา
อันนี้คือความในใจถูกไหม
หงิกกว่าดาราค่ะ
อยู่
เอา
ดาราต้องบอกว่าใจเย็นๆนะแป๊บเดียวเดี๋ยวได้กลับบ้าน
อันนี้คือความในใจที่เราอยากระบาย
ใช่ค่ะ วันนี้มันทิ้งหนูไปเลยตอนแต่งหน้าทำผมเพราะว่าบอกว่าขอเดินห้างหน่อยไม่ไหวแล้ว
อ๋อ อ๋อ
คือคนที่มี
เมื่อกี้เห็นเรื่องพอมีคนแซวเรื่องหุ่นเรารู้สึกตัวเองไหมว่าแบบจริงๆแล้วมันเท่าเดิมหรือว่ามันลง
เออ
จริงๆเท่าเดิมค่ะเท่าเดิมแต่ว่าบางทีก็เราก็มีเสื้อผ้าที่ช่วยอะไรใดๆอะไรอย่างนี้ก็
อ่าฮะแต่เราชั่งน้ำหนักเราก็ไม่ได้ลด
ไม่ได้เปลี่ยนน้ำหนักไม่ได้เปลี่ยนเลย
ไปกว่าเดิมอะไรเนาะ
ไม่เปลี่ยนเลยค่ะประมาณนี้แหละค่ะมาสักพักแล้วก็จะบวกลบโล2โลโดยปกติค่ะวันไหนข้าวกองอร่อยก็ขึ้นหน่อยวันไหนไม่วันไหนก็ไม่ถูกปากบ้างก็โอเคลงนิดหน่อย
เออโดยรวมก็คือสวยขึ้นไงเขาบอกงี้
พูดโอ๊ย ลูกค้ารักแย่เลย สวยขึ้นเพราะแว่นค่ะ
เออ
ตอนนี้เห็นบอกว่างานที่ถ่ายอยู่ใกล้ยังไงบ้างแล้วอัปเดตให้ฟังหน่อย
อัปเดตก็คือไม่มีที่สิ้นสุดค่ะตอนนี้ เสร็จภาพยนตร์ไปเรื่องหนึ่งตอนนี้ก็ยังเหลือซีรีส์ที่เฟิร์นบอกว่า
เป็นมหากาพย์
ค่อนข้างยากลำบากสุดๆของเฟิร์นในตอนนี้
อืม
แล้วก็จะเหลืองานค้างๆที่รับไว้อีกประมาณเสร็จสรรพก็3เรื่องค่ะ
อุ้ย
ไป
ใช่ไหมคะ
แน่นมากค่ะ
ลืมวันลืมคืนค่ะ
จริงๆค่ะ
ไปมูที่ไหนก่อนคนอื่นดาราคนอื่นเขาแทบไม่มีคิวละครคือซีรีส์กันเลย
จริงๆ
อันนี้ รับไว้นานแล้ว
อ๋อเราไม่นานแล้ว
รับปากเขาไว้นานแล้ว
ก็ไม่เสียยี่ห้อที่ว่าจองคิวเฟิร์นข้ามปีก็คือยังจองต่อ
ปี
จริงๆค่ะจะเร่งทำให้เร็วที่สุดค่ะทุกวันนี้พูดบทให้กระชับค่ะจะได้ปิดกล้องเร็วใช่
ไป เลยเหรอ
อันนี้คือเราเหมือนสวนกระแสคนอื่นมากเลยนะมีงาน
เออ
ใช
ในขณะที่คนอื่นแบบตอนนี้ก็คือแบบเงียบเหงามากเลย
่
โอ้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสทุกคนนะคะจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ค่ะจะไม่บ่นว่าโลร้อนหรืออะไรก็ตามแต่เข้าป่าก็เข้าได้อีกค่ะ
สรุปเฟิร์นบ่นหรือยายบ่น
ส่วนใหญ่ยายบ่นค่ะคนคิดในใจ
โอเค ก็คือมีอะไรไม่ดีโยนยาย
โยนไปก่อนแต่มันเรื่องจริงนะคะหนูมีหลักฐาน
ยังรับได้อีกไหมงานเพราะว่างานเยอะขนาดเนี้ย
เออยาแล้ว
ถ้าตอนนี้ รับได้อีกค่ะอย่าไปพูดอะไรอย่างนั้น
เออ
รับมาอีกแต่ว่าถ้าอยู่ในห้างในอะไรได้ก็จะขอบพระคุณค่ะ
ก็จะดี
อ๋อ
ตอนนี้คือสะดวกงานรับงานที่ห้างก่อน
แสดงว่า
จะดีใจเป็นพิเศษค่ะแต่ถ้าไกลก็ยินดีค่ะ
เนาะคิวว่าง อ่าฮะ
ใจก็
มีเวลาพักผ่อนไหมหรือว่าต้อง7 วันเลยหรือว่า
ถ้าพูดตรงๆตอนนี้ไม่ค่อยมีเรื่องใช่ค่ะไม่มีว่างเต็มวันเลยสักวัน แต่ว่าเข้าใจได้เพราะเป็น timing ที่พอมันอย่างซีรีส์เรื่องนี้มันค่อนข้างยากเนาะ คนนักแสดงเยอะถ่ายยากลำบากเนี้ยก็พยายามเทคิวให้เขาให้มากที่สุด
ก็ยังเป็นบทที่มันแบบ
แสดง
ดุเดือดแล้วก็นี้ไหมฮะหรือว่าไง
แน่แน่แน่มันบอกอย่างนี้พูดไม่ได้โดนฟ้องพูดไม่ได้
อ๋อให้พูดได้ห้าคำเขาบอกให้พูดได้ห้าคำ
อ๋อ
ครับ
ห้าคำห้าคำ
ห้าคำ ชื่อเรื่องว่า พูดไม่ได้จริงๆค่ะ
เป็นการใบ้ที่ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือหนังหรือซีรีส์ที่ถ่ายที่
ซีรีส์ค่ะซีรีส์
มันเป็นแบบว่าสตรีมมิ่ง
อันแน่ เกือบแล้วพูดไม่ได้ค่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยว่างเลยใช่ไหมแบบงานเรามีต่อเนื่องตลอด
ที่ผ่านมาเหรอคะ
ไม่ว่างอีก
ย้อนไปลึกแค่ไหนคะถ้าเกิดว่าก่อน
เอาในปีนี้ก็ได้
ภายในปีนี้
เอาในปีนี้
ปีนี้ยังไม่ได้หยุดเลยค่ะ
เออ
ใช่
อันนี้คือต้องหาเคล็ดลับแล้วแหละว่าทำไมถึงปังขนาดนี้
ตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดค่ะแต่ใส่แว่นเราจะสวยขึ้นนะคะ
เออ
เออ
ดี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 
เพราะจริงๆมัน
ขออนุญาตถาม
อ่ะมา
ถามไม่หมด
ขออนุญาตถามข่าว
ล่าสุด
คราว
เป็นว่าแปลกมาข่าวคราว
ต้องขออนุญาตถามตรงพอดีว่าท็อปจรณเนาะเพิ่งออกไปออกรายการแล้วมีการพูดถึงความรักครั้งเก่า
เออ
หลายๆคนก็ใบ้ไปโยงมาแบบหวยมาออกที่ใบเฟิร์นว่าหมายถึงใบเฟิร์นหรือเปล่าเราพอจะเห็นข่าวนี้แวบๆบ้างไหม
แวบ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 แต่ว่าใช่เราไหม
คิดว่าใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ทราบจริงๆมันก็นานมากๆแล้วอะค่ะใช่
เพราะหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะหมายถึงเรานั่นแหละ
ที่บอกเป็นความรักที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อ่ะถ้า
โอ้อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆค่ะมันก็นานมากแล้วจริงๆแล้วก็ไม่แน่ใจว่าโดยบริบทเนาะเราก็อาจจะแบบโยงกันไปเองหรือก็ไม่แน่ใจจริงๆค่ะเรื่องนี้
เออ แล้วถ้าสมมติว่าเขาหมายถึงเราอย่างเงี้ย
ก็ อันนี้สำหรับเฟิร์นเนาะเฟิร์นอาจจะไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะเฟิร์นรู้สึกว่าตัวเฟิร์นเองในทุกความรักที่เคยเกิดขึ้นนะเฟิร์นมั่นใจว่าเฟิร์นเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดในทุกครั้งอะค่ะ
แต่เขาบอกว่าสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้สำหรับเรา
เขาหมายถึงคนไหน
เขาพูดเฉยๆไงสำหรับตัวเราในมุมมองของเราเอง
ดีกว่า เฟิร์น
เออ
อันเฟิร์นตอบแทนเขาไม่ได้จริงๆค่ะแต่สำหรับของเฟิร์นเฟิร์นไม่มีอะไรเพราะว่ามันก็นานมากแล้วเราก็ใช้ชีวิต move on ทำงานทำการกันไปแบบนานมากๆแล้วค่ะ
เออ
แล้ว
ย้อนถามนิดนึงยังมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมเจออะไรเจอไม่เลย
ไม่เลยค่ะไม่ได้เจอไม่ได้ติดต่อเลย
พอมีคนโยงมาว่าเป็นเราจริงๆเรารู้สึกอะไรไหมหรือแบบว่าแบบสะดวกใจที่ให้ใบ้เป็นเราไหม
เออเรารู้สึก
ไม่เลยค่ะคนเป็นคนคือหลายๆคนก็โตมากับเราเนาะก็จะเห็นพัฒนาการเห็นทุกอย่างทุกประสบการณ์ความรักของหนูอยู่แล้วอะไรเงี้ยคนว่าก็เป็นเรื่องปกติค่ะไม่ได้ติดใจอะไรเลย
แต่หลายคนบอกว่า mention ในทางที่ดีเพราะเขาพูดถึงดีมากมาก
ก็ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดนะสิแต่ว่าก็มันก็แล้วแต่ความคิดเห็นคนนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งความทรงจำเนาะที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
อันนั้นก็เราพูดไม่ได้มันน่าจะเป็นแบบสัมภาษณ์บุคคลไปทางนั้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ทราบจริงๆ
อ่า
อืม
จริงๆเราสามารถในอนาคตถ้ามีโอกาสร่วมงานกันได้ไหม
จะให้หนูรับงานเพิ่มตอนนี้เลยเหรอคะ
ออกงานออกงาน
ติดต่อได้เลยเนาะ
เออ
อีกประมาณ 2-3 ปีได้ค่ะเดี๋ยวว่ากัน
ไม่เคยมีโอกาสเจอกันเลยใช่ไหมเฟิร์น
ไม่ดีเลยค่ะจริงๆคนก็จริงๆก็อย่างที่บอกว่าคนอยู่ในป่าในเขาเนี้ยจริงๆข่าวก็เพิ่งเห็นก่อนมานี่แวบๆเองค่ะไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรเลย
แสดงว่าถ้าเกิดมีคนติดต่องานเราจริงๆกับท็อป
คนไม่มีปัญหาเลยค่ะใช่อยู่ที่คิวของคนซะมากกว่าว่าจะได้ช่วงไหนนะคะคุณผู้จัดการ
ก็ ไม่มีปัญหา อ๋อ
ในช่วงไหนก็อีก2 ปี
ใช่ ไม่เล่นนะอันนี้
เออ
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 อืม
อีก2 ปีถึงว่า
เรา
ถ้าความจริงก็เป็นเช่นนั้นค่ะความสัตย์จริง
อ่า
แต่ติดต่อเข้ามาก่อนได้ค่ะเผื่อมีอะไรขยับ
อ่า
เออ
แสดงว่า
เดี๋ยวจะทำอีกยังจะทำอีกงานอ่ะ
ใคร
มีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษไหมที่แบบว่าแบบนี้ไม่น่าได้
มีไม่ไก่
ส่วนใหญ่เงื่อนไขหลักๆของคนมีแค่คิวเลยค่ะคิวลองมาก็เป็นบทที่อยากเล่นหรืออะไรเงี้ยท้าทายแบบอ่านแล้ว spark joy ไหมอะไรอย่างงี้
อ่าฮะแล้วใจเราล่ะฮะ ปกติ
หัวใจ
เออหัวใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
เออหัวใจของเราเองของเราเองไง part ของเรา
หัว ว่างมากค่ะก็ยังทำงาน 100% ค่ะ
เออ
มีว่างกว่าพวกอีกเหรอ
นี่ว่างจริงหรือเปล่า
ว่างแต่ว่างมันหมดเลยตอนเนี้ยเออ
ตาแข็งค่ะ ก็ดีแล้วไม่ต้องรีบมีก็ว่างไปด้วยกัน
เอ
แฟนมันหายาก
เออ
ไม่สวยๆขนาดนี้เขาก็แบบเอ๊ะว่างจริงหรือเปล่า
ใช่ไหมคะ
เออสวยกันถึงโสดได้
เออ
ว่างจริงๆใช่ไหมคะ
ไง
เออ ก็ว่างใช่ไหม
ว่างจริงๆ
อ่าแต่ไม่ได้ว่างเรื่องงานว่างหัวใจ
หัวใจว่างค่ะแต่ว่ากายไม่ว่างเลยตอน
อ่า
อะไร
นี้ค่ะใช่
เหงาไหมเหงา
มีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมคะ
ไม่มีใครจีบเลยค่ะ
ไม่ได้ดูหรือเปล่าไม่ได้เปิดดู inbox
ในลงไดเล็กหรือเปล่า
หรือเปล่า
ได้เล็กเคยเปิดครั้งหนึ่งแล้วมีแปลกๆเยอะค่ะเลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เป็นไร มันตกใจนิดหน่อย
มาเนี่ย มาแนวไหนมาแนวไหน
เออ
มาแนวพูดตรงนี้ไม่ได้เลยอะค่ะเป็นแนวนั้นไปเลยอะค่ะใช่ไม่ได้
ออกอากาศไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
เป็นแนวแบบเซนเซอร์อย่างเดียว
เลย โอ้มหัศจรรย์
จริงๆเราอยากมีความรักไหมคะ
จริงๆตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องมีนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าโอ้ฉันจะปิดใจตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก็ยังเชื่อพรหมลิขิตอยู่อย่างนั้นว่า
อ๋อ
อ๋อแล้วไม่เหงาเหรอเวลาแบบอยู่กองเนี่ย
ไม่เหงาเลยค่ะเพราะว่ากองหนูก็ไม่ค่อยได้นั่งเลยค่ะถ่ายอยู่อย่างนั้นจริงๆค่ะพอกลับบ้านก็หมดแรงอาบน้ำก็นอนได้เลยค่ะแล้วไหนจะมีหมาอีกหนึ่ง
เออ เออ
หรือว่าต้องไป
อุ้ยพูดมากนะวันนี้เหมือนมันไม่ได้เจอคนนาน
เอ
ขอโทษค่ะ
อไม่ได้อัปเดตนาน
หรือว่าต้องไปพึ่งพระแม่ละมูสักนิดนึงไหม
นะ
พ่อแม่
พระแม่
พระแม่
พระแม่พระแม่
โอ้เฮ้ย
นึกว่าพึ่งพ่อแม่น่าจะต้องพึ่งชุมชนอะไรอย่างเงี้ยพระแม่เหรอคะก็กลัวขอพระแม่มาแล้วดูแลได้ไม่ดีป่ะคะคิดว่าเดี๋ยวถ้าจังหวะอะไรมันพร้อมน่าจะได้มีเหมือนคนอื่นเขาแหละ
อ๋อ
เออต้องเป็นจังหวะยังไงจังหวะยังไงต้องเป็นจังหวะยังไงตกหลุมรักเนี่ย
เออ
จังหวะตกหลุมรัก
เออ
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะสิ
เออแต่ก็รออยู่เนาะยังรออยู่แม่จริงๆไม่ได้รอ
คิดว่า ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขแหละค่ะเฮฮาทุกวันอะไรเงี้ย
จริงๆมองมุมมองความรักเรายังเหมือนเดิมไหมคะเชิญ
ก็ยังสวยงามอยู่นะก็ยังอยากมีครอบครัวในวันหนึ่งค่ะ
สเปคก็ยังเป็นยังไงสเปคเป็นยังไงหนุ่มตีหรือยังไงบ้าง
ต้องแว่นไหมต้องแว่นไหม
ใส่แว่นแล้วสวยขึ้นนะคะแต่ว่าสเปค
ไม่ได้ผู้ชายต้องแว่น
ไม่มีจริงๆจริงๆผู้ชายไม่มีสเปคจริงๆค่ะ
เออ
โอเคค่ะเฟิร์นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เกิดแล้ว